Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with SINGHA Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast นะครับ และนี่คือรายการ In Focus In Focus ใน episode นี้ต้องคุยกันข้ามทวีปนะครับ อีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นนักกอล์ฟที่มีสไตล์นิ่งๆ แต่มีความเฉียบขาดซ่อนอยู่อย่างลึกๆนะครับ เขามีฉายาว่าภูมิอาซาซินแน่นอนนะครับ เขาคือแชมป์เอเชียนทัวร์อย่างภูมิศักดิ์แสนศิลป์นั่นเองภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมภูมิตอนนี้อยู่ที่อังกฤษจะแข่งขัน The Open Championship ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ครับผม ภูมิได้สิทธิ์ไปแข่งขันรายการนี้จากตรงไหนนะครับเราทวนกันสักนิดหนึ่ง
จากตอน ต้นปีที่แล้วครับเป็นตีสิงคโปร์ครับ มันเป็นแมตช์คัดมาที่นี่ครับ
ก็คือสิงคโปร์โอเพ่น ก็เป็นแมตช์ที่ถือว่าทำให้ภูมิเป็น1ใน4คนที่ดีที่สุดที่ยังไม่ได้สิทธิ์แล้วก็มาเล่นในปีนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับซึ่งจริงๆควรจะเล่นปีที่แล้วแต่มันไม่มีแข่งก็เลยต้องมาปีนี้แทน
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยการที่กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยแสดงว่า ภูมิก็ ใช้ All Thailand Golf Tour เนี่ยเป็น เหมือนกับแพลตฟอร์มที่เป็น springboard ให้ก้าวไปสู่เอเชียนทัวร์แล้วก้าวไปสู่เมเจอร์อย่างนั้น ผมกล่าวอย่างนั้นได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับก็เริ่มมาจาก All Thailand ครับ ตอนเพิ่ง turn pro
ตอนที่เล่น All Thailand เนี่ยมันเป็นอะไรครับที่ทำให้หล่อหลอมนักกอล์ฟไทยหลายคนจนกระทั่งไปสู่ระดับโลกได้เลยภูมิก็กลายเป็นหนึ่งในนั้น
ก็ ทัวร์แข็งแรงครับเหมือนแบบว่า มีแมตช์แน่นอนครับอันนี้ไม่นับตอนโควิดนะ
ครับ
แมตช์แบบว่าแน่นอนแมตช์ก็เยอะนะ10 กว่าแมตช์ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็แบบคนก็เก่งครับข้างใน แข็งเลยครับ ตอนนี้ยิ่งแข็งครับ
งั้นแสดงว่าด้วยศักยภาพของ All Thailand เนี่ยถ้าผ่าน All Thailand ได้ จบระดับต้นๆได้ก็มีโอกาสที่จะไปสู่ระดับเมเจอร์ก็ได้
ใช่ครับผมว่าอย่างนั้นนะเหมือนแบบว่า ต้น All Thailand ถ้าเกิดแบบวัน peak ๆ ก็มีสิทธิ์มาได้อยู่แล้ว
ครับผม พอมาถึงตอนนี้เนี่ยมาถึงเมเจอร์แล้วเนี่ยนี่เป็นเมเจอร์ครั้งแรกของภูมิหรือเปล่าครับ
ใช่ครับครั้งแรกเลยครับพี่
ครับผม ครั้งแรกมาเตรียมตัวมายังไงครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ย มันมีโควิดระบาดเยอะกอล์ฟไม่ได้แข่งขันเลยภูมิเตรียมตัวยังไงที่จะมาเล่น The Open ครั้งนี้ครับ
ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมายก็แค่ ระวังตัวเองจะติดโควิด2 อาทิตย์ก่อนมาครับ
อือหืออือหือ
จะติดก็คิดว่าอาจจะติดแต่ก็ติดซะก่อนนะถ้าเกิดก่อนมาก็คือเก็บตัวดีๆอะ
ครับ ได้ไปซ้อมที่ไหนอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมครับ
ก็พยายามเตรียมตัวให้ดี ก็มีไปซ้อมที่ฟินิกซ์ครับสนามกอล์ฟฟินิกซ์
อืมโอเค
ใช่ครับแล้วก็เดอะพายครับ
ครับ
อารมณ์แรงครับ
ไปซ้อมสนามเลือกอารมณ์แรง
ใช่ครับแล้วก็ฟินิกซ์อยู่ใกล้ทะเลอะไรเงี้ย
ครับ
แคบๆหน่อย
อ๋อโอเคแสดงว่าเตรียมตัวจำลองสถานการณ์ศึกษามาก่อน
ก็ประมาณนั้นนะ
แล้วพอมาเจอของจริงแล้วเป็นยังไงครับ Royal St. George's เนี่ยมันเหมือนอย่างที่คิดไหม
ก็ตอนแรกๆไปเจอสนามก็ ดูเหมือนง่ายนะตีตีไปแล้วสกอร์ไม่ดีก็นึกว่าตีไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วแบบพอกลับมาคิดดูจริงๆเฮ้ยมันไม่ได้มันเราไม่ได้ตีแย่ขนาดนั้นนะแต่มันแคบแบบมันเหมือนกว้างแต่ว่า ตัวแฟร์เวย์มันกว้างครับแต่ว่าถ้าผิดไปแล้วอ่ะมันเล่นต่อยากอ่ะ
อ่า คือแฟร์เวย์มันดูกว้างแต่พื้นที่ที่ปลอดภัยที่จะต้องตกเนี่ยมันมีอยู่น้อยว่างั้นเถอะครับ
ใช่แล้วลมมันแรงนะพอลมมันขวางปุ๊บมันเริ่มคุมบอลยากอ่ะ
อือหือ สมมุติว่าถ้าเป็นทวน
ใช่ยิ่งลมข้างๆยิ่งยาก
ลมก่อน ถ้าเป็นทวนลมเนี่ยต้องเผื่อกันกี่เหล็กอะไรยังไงบ้างครับ
เมื่อวานที่เจอก็มัน ร้อย ปกติผมตีเหล็กแปดได้155
ครับ
แต่อันนั้นน่ะมัน130
ครับ
จริงๆผมเนี่ยผมไม่อยากตีเหล็กเจ็ดแต่ผมอยากรู้ว่าผมจะตีเหล็กแปดถึงไหมอ่ะก็เลยเอาเหล็กแปด เอาลูกไว้เท้าขวาแล้วตีพุ่ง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 ไปอ่ะ
ครับ
ก็ยังไม่ถึงอ่ะ <laughs> สั้นประมาณ สัก2 คันธงอ่ะก็คงต้องตีเหล็กเจ็ดอ่ะก็เผื่อประมาณ
อืม
สามเบอร์อะแต่ว่าตีเบาๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นแต่ทวนลมนี่เกือบสามเบอร์เลยนะครับ
ใช่
แล้วถ้าตามลมมันจะมีปัญหา
มันแล้วแต่โดนลูกด้วยอ่ะ
แล้วถ้าตามลมมันจะมีปัญหาเรื่องคุมสปินอะไรพวกนี้ไหมครับ
มีอะพี่ก็เหล็กเก้าก็เด้งไปเกือบ10 หลา
อือหือ ทวนลมขวางลมนะครับขวางลมเผื่อกันเยอะไหม
ขวางลม แล้วแต่ความรู้สึกเลยว่าจะตีให้มันลูกม้วนสวนลมเข้าหรือว่าจะตีให้มัน ลอยตามลมอ่ะส่วนใหญ่น่าจะตีให้สวนลมนะเพราะว่าถ้าลอยตามลมมันจะตกแล้ววิ่งข้างๆเยอะครับความรู้สึก
โอ้แสดงว่าแมตช์แบบนี้เนี่ย The Open ก็ต้องเป็นคนตีบังคับ draw บังคับ fade เก่ง
ใช่ใช่ครับในความคิดผมนะเพราะว่า มัน ถ้ามันผิดแบบผิดอีกฝั่งหนึ่งอ่ะแล้วลม มันโชยไปเยอะเงี้ยมันจะยากอ่ะ
ๆอือฮึ
ต้องเป็นแบบคุมแบบดีๆนิดนึงอ่ะ
ครับ วันที่ซ้อมมาเนี่ยตีสกอร์เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้นับเลยอะ
อ่าฮะ
แต่วันแรกไม่มีเบอร์ดี้เลยอะ
อืม จริงๆเนี่ยคิด
แต่วันที่สองเนี่ยครับ
ครับเชิญเชิญเลยครับ
วันที่สอง จำไม่ได้ครับมีสี่เบอร์ดี้มาเพราะมีระเบิดทรายลงพัดไกลลงอะไรไม่รู้ด้วย
อ่าฮะ ทีนี้เนี่ยมันมีเกมอะไรที่ก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้ที่จะแข่งขันเนี่ยต้องปรับบ้างครับ
ต้องตีไม้หนึ่งให้ตรงขึ้นกว่านี้อะ
อือหือ
เพราะว่าก่อนมาผมแบบพยายามตีให้มัน ไกลที่สุดที่จะตีได้ฮะ
อืม
ก็แบบ จากตีประมาณสองเกือบเกือบ26เนี่ยก็ก่อนมาก็ได้26นิดๆก็คือขึ้นมาเกือบ10หลาแต่ว่าที่ลดลงไปคือสปินนะ
ครับ
ไปทำเรื่องสปินมาแล้วทีนี้พอสปินมันน้อยอ่ะผมพยายามมาตีให้มันพุ่งดออะไรเงี้ย ลูกมันรวบอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ครับก็เลยต้องไป ทำหัวไม้ใหม่อ่ะให้มันสปินมันเยอะขึ้นหน่อย
อืมอืม
เวลาตีพุ่งดอมันจะได้ไม่พุกอ่ะ
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นอุปสรรคที่คิดว่าน่าจะท้าทายที่สุดคือเรื่องของ ลม
ใช่ครับลมกับบ่อทรายครับบ่อทรายดักเต็มไปหมดเลยอะ
อ่าฮะ กรีนยากไหมครับจริงๆภูมิเนี่ยเป็นคนที่ หลายคนพูดนะว่าเป็นคนที่มี เรื่องของวิชาการพัดที่สุดยอดมากอะ กรีนยากแค่ไหนครับ
2 วันแรกที่พัดมามันไม่ค่อยยากนะเพราะว่า speed มัน น่าจะประมาณ9อ่ะ8 กว่าๆ9ไม่เร็วแต่วันเนี้ยเขาบอกว่า
อือหือ
ตัดอีกสองรอบเหลือเป็นเกือบ10แล้ว9.9เห็นเขาเมลมาบอกอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่มันเร็วขึ้นแต่ผมว่ายังน่าจะโอเคนะเพราะว่า ถ้าประมาณ10แล้วลมแรงๆมันน่าจะยังแบบลูกยังไม่น่าปลิวตามลมอ่ะ
ครับ
น่าจะยังไม่ต้องแบบเกลืออะไรตรงนั้นถ้าเกิด ถึงขั้นแบบว่าลมพัดลูกเนี่ยทีเนี้ยยังจะพัดไม่รู้เรื่องนะ
อืม แสดงว่าที่เวลาผู้บรรยายบอกแม้กระทั่งผมภาคเนี่ยก็จะบอกว่าบางที links course มันต้องพัดเผื่อลมนี่คือเรื่องจริงใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ต้องลิงก็ได้อะไรที่มันแบบเร็วกว่า11อะไรเงี้ยความรู้สึกผมนะ ที่มันเร็วกว่าสัก11แล้วแบบลมสักสองเบอร์เนี่ยอันนี้ก็ ต้องพัดต้องมีลมเข้ามาละ
อือหือ วันที่ซ้อมนี่ภูมิซ้อมกับใครอะครับ
วันแรกซ้อม จำไม่ได้แต่เมื่อวานซ้อมกับฟิตแพทริกครับ
อ๋อแล้วพอดูเขาเนี่ยได้เห็นไหมว่าเขาเล่นแตกต่างจาก เรายังไงบ้าง
เขาตี ไกลกว่าตรงกว่า เขามีไฟที่แน่นอนกว่า
อือหือ
คือเขาไม่ตีดอเลยเขาตีเฟดๆนิดๆตลอดเลยครับ
อืมคือเขาไปของเขาทางเดียวแต่เขาแม่นมากว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะ ตั้งความหวัง
ความสำคัญมันจะมีตรงนี้
ตั้งความหวังกับตัวเองไว้เป็นไงบ้างครับแมตช์นี้
ครับ ก็ ลึกๆเลยก็อยากเข้ารอบอะ ใช่
ผมแอบเชื่อว่าถ้าพัตต์ได้ภูมิมีลุ้นนะ
ลุ้นเข้ารอบใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับลุ้นเข้ารอบครับเอาลุ้นเข้ารอบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน2วันที่เหลือ
ใช่ครับ แต่จริงๆแล้วบอกกับตัวเองตลอดนะว่า เนี่ยแมตช์เนี่ยได้มาก็เท่แล้ว
อือหืออือหือ
จริงๆนะดีใจมากตอนได้มา
ครับ สมมุติถ้าอยากจะฝากนักกอล์ฟไทยที่เขาฟัง อยู่ตอนนี้การมาเล่น links course แบบนี้ที่หรือว่าสนามลมแรงๆอย่างเงี้ยที่อังกฤษเนี่ย ควรฝึกซ้อมอะไรมาก่อน ควรจะหัดอะไรมาก่อนเลยครับเพื่อที่จะเตรียมพร้อมมาระดับโลกแบบนี้
คุมช็อตให้ดีครับ
ครับ
แบบจะตี draw ก็ให้มัน draw จะตี fade ก็ให้มัน fade อย่าให้มันผิดอีกทางนึงครับ แล้วแบบจะตีพุ่งอะไรครับคือมัน
โอเค
ไม่ต้องไกลมากครับแต่ว่าช็อตมันต้องแน่นอนครับ
อ่าฮะ โอเคก็คือเน้นแน่นอนถ้า draw ประมาณนี้ก็ให้
ใช่
draw ประมาณนี้ cut ก็ประมาณนี้ก็อย่าให้มันบินไปบินมาว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วต้องเป็นแบบช็อตแบบคุณภาพนิดนึงเพราะเมื่อวานมันมีอยู่หลุมนะครับ มัน140อะทวนลมจากขวา ผมจะเอาเหล็กหกมาตี cut ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันโดนบางไปนิดนึง แล้วตีคือตีเหล็กหกจะ cut แล้วมันบางอะแต่ไม่ได้ตีแรงนะลูกนั้นไป120แบบเหล็กหก
อ่าฮะ
คือมัน เก๊กลูกแก๊กแก๊กเนี่ยไม่ได้เลย spin เยอะๆเนี่ยไปเลยอะ
อืมอืม โอเคเพราะฉะนั้นคือถ้าฝรั่งบอก ball striking เนี่ยมันต้องแน่นมันต้องเพี้ยมันต้องชัวร์ทุกลูกว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่นะ ใช่แล้วมันจะคุมลูกได้ดีขึ้นในลมอะ
ครับ ภูมิพูดถึงเรื่องของโควิด ฉีดวัคซีนแล้วหรือยังครับ
ฉีดไปเข็มหนึ่งแล้วครับ
โอเคพอมาถึงที่นี่เนี่ยเขามีการตรวจโควิดอะไรกันยังไงบ้างครับใน The Open
ครับมันก็มีตั้งแต่ตอนเดินทางเลยครับ
ครับ
ตอนเดินทางก็ต้องตรวจก่อนบินนะ
อือฮึ
72 ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็ พอ มาถึงสนามปุ๊บก็แหย่จมูกเลยอะ
อือฮึอือฮึ
แหย่จมูกแหย่ปากเช็คว่าเป็นหรือเปล่าแล้วก็ยังเข้าสนามไม่ได้อะ
ครับ
4 ชั่วโมง ผลออกแล้วถึงเข้าคลับเฮาส์ได้
อืมอืม โอเค
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมีอย่างนี้อีก2 รอบอะ แต่ไม่รู้วันไหนบ้างจำไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคือก่อนมาก็ตรวจระหว่างแข่งขันก็จะมีตรวจอีกสองรอบ
ใช่ครับ
อันนี้เป็น PCR แหย่จมูกหรือว่าเป็นจากปากครับ
ทั้งคู่เลยครับ
อืมโอเค กังวลไหมครับเรื่องโควิดเนี่ยเพราะว่าแมตช์เนี้ยกลับกลายเป็นว่ามีนักกอล์ฟที่ถอนตัวมาไม่ได้เพราะโควิดเยอะมากเลย ฮิเดกิมัตสึยามะบับบ้าวัตสันอะไรนี่คือโควิดกันเพียบเลยอ่ะ
กังวลนะเพราะว่าอยากมามากครับ
อือหือ
คือแบบมาแล้วก็อยากจะตีให้มันแบบ ตีจนจบอะตีแบบ2 วัน4 วันก็ไม่รู้แต่แบบอยากตีให้มันจบ แมตช์ที่เราตีได้อะไม่อยากเป็นอะไรก่อนแล้วถ้าเป็นที่นี่โอ้โหไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
ครับ โอเคก็ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้แต่มาตรการเขาค่อนข้างถือว่าค่อนข้างเข้มข้นเนอะ
ใช่ครับก็แบบห้ามเดินออกไปข้างนอก ก็ ยังแบบเดินออกไปซื้อของอะไรนี้ไม่ได้อะ
ครับอยู่โรงแรมเดียวกันหมดปะครับ
มันมี4 ที่ครับโรงแรม
อ่าโอเคให้เลือก
ก็แยกย้ายกันไปใช่ครับ
ครับ แล้วก็แคดดี้ที่พาไปครั้งนี้เป็นคุณน้าคนเดิมปะครับ
ใช่ครับ
อ่าโอเค ก็ ฝากถึง แฟนกอล์ฟชาวไทยแล้วก็เพื่อนๆโปรใน All Thailand Golf Tour สักนิดนึงครับเอาแฟนๆก่อน
ครับถึงแฟนๆก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ครับ
จะทำให้ดีที่สุดฮะ
ถึงเพื่อนๆถึงรุ่นน้องใน All Thailand ครับกับการ ได้มาถึงเมเจอร์ที่เก่าแก่ที่สุดของโลกแล้วอยากฝากบอกอะไรพวกเขาครับ
ก็สู้ๆครับ ก็ เชื่อว่าถ้าพยายามมากพอแล้วมันมีโอกาสมันน่าทำได้อะ
แสดงว่าคือระดับมาถึง All Thailand เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ทุกคนว่างั้นเถอะครับ
ใช่ครับ สู้ๆครับเพราะออไทยแลนด์ก็เก่งนะจริงๆนะ
ครับ ก็ขอให้ ภูมิโชคดีออกกับเคิร์ตคิตายาม่ากับเดเยนลอสันใช่ไหมครับได้เจอหน้ากันหรือยังครับ
รู้จักแต่กับเคิร์ดนะอีกคนไม่รู้จักครับ
โอเคครับ ได้เจอกับ แจ๊สบ้างหรือยังครับเพราะแจ๊สก็เป็นคนไทยอีกคนหนึ่งที่ได้เล่นรายการนี้
เจอ ครับ
และแจ๊สซ้อมเป็นไงบ้างครับ
ออกรอบด้วยกันหลุมหนึ่งนะ
อ๋อโอเคครับ
เนี่ยออกด้วยกันเป็นหลุมเลยครับแค่นั้นแหละครับ
อือฮึ โอเคขอให้โชคดีครับ ถ่ายทอดสดกันแบบยาวๆคราวนี้ขออนุญาต
ครับขอบคุณมากครับพี่
เชียร์แบบเต็มที่เลยนะครับภูมิ
ครับขอบคุณมากครับพี่หนึ่ง
ครับผมและถ้ามีอะไรอาจจะรบกวนกันอีกแต่ว่านี่คือ ภูมิศักดิ์แสนศิลป์ครับหนึ่งในสองนักกอล์ฟไทยที่ไปแข่งขัน The Open Championship ที่ Royal St. George's ในประเทศอังกฤษ ปีนี้นะครับก็ช่วยกันเชียร์เขาและนี่คือเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังถึงที่มาแล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นกับความท้าทายของ The Open Championship เขาจะจบอันดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราได้ทราบกันวันนี้ขอบคุณภูมิมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่ครั้งต่อไปครับท่านผู้ฟังครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ